คงจะไม่มีใครเถียงช่างผมมืออาชีพใช่ไหมคะว่าสีผมจะทำให้คุณเปลี่ยนบุคลิกได้ตลอดไป และแน่นอนค่ะ ช่างผมมืออาชีพจะตอบคุณได้ทุกโจทย์อย่างแน่นอน รู้ไหมคะว่ากว่าจะเป็นสีผมแต่ละสีนั้นจะต้องประกอบไปด้วยแม่สี และที่สำคัญค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับแม่สีขั้นแรก ซึ่งไม่มีใครจะก่อเกิดแม่สีทั้งสามสีนี้ได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเอง และเมื่อสามสีนี้ประกอบกันแล้วคุณจะได้แม่สีขั้นที่สองนั่นเอง สีแดงบวกกับสีน้ำเงินคุณจะได้สีม่วง และถ้าสีแดงบวกกับสีเหลืองคุณจะได้เป็นสีส้ม สีน้ำเงินบวกกับสีเหลืองคุณจะได้สีเขียว แต่ต้องเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะคะ สีคู่ตรงข้าม สีเหลืองตรงข้ามสีม่วง สีส้มตรงข้ามสีน้ำเงิน สีแดงตรงข้ามสีเขียว คือคู่สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงล้อสี ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาสองแบบ ได้แก่ หนึ่ง หักล้างกัน สอง เร่งสีให้กัน ระดับความเข้มของสี สีเหลือง สองพัน โมเลกุล สีส้ม สามพัน โมเลกุล สีเขียว สามพัน โมเลกุล สีแดง สี่พัน โมเลกุล สีม่วง หกพัน โมเลกุล สีน้ำเงิน แปดพัน โมเลกุล ความเข้มของเม็ดสีจึงมีความสำคัญในการหักล้างสี โมเลกุลของเม็ดสีมีผลอย่างยิ่งต่อการทำสี ว่าสีจะหลุดเร็วหรือช้า เม็ดสีที่มีโมเลกุลใหญ่จะทำให้สีหลุดเร็วกว่าโมเลกุลเล็ก ระดับความเข้มและโทนสี ระดับที่หนึ่ง ดำ ระดับที่สอง น้ำตาลเข้มมากที่สุด ระดับที่สาม น้ำตาลเข้ม ระดับที่สี่ น้ำตาล ระดับที่ห้า น้ำตาลอ่อน ระดับที่หก บลอนด์เข้ม ระดับที่เจ็ด บลอนด์ ระดับที่แปด บลอนด์สว่าง ระดับที่เก้า บลอนด์สว่างมาก ระดับที่สิบ บลอนด์สว่างมากที่สุด ระดับที่สิบเอ็ด บลอนด์สว่างมากที่สุดพิเศษ undertone หรือว่าสีแฝง ระดับที่หนึ่งถึงสี่ สีแดง ระดับที่สี่ถึงห้า สีแดงส้ม ระดับที่ห้าถึงหก สีส้ม ระดับที่เจ็ดถึงแปด สีส้มเหลือง ระดับที่เก้าถึงสิบ สีเหลือง และระดับที่สิบเอ็ด สีเหลืองอ่อน และนี่แหละค่ะ ช่างผมมืออาชีพจาก DCASH Professional เรียนรู้กับแม่สีและที่สำคัญ DCASH Professional จะต้อนรับคุณสู่โลกของช่างผมมืออาชีพ
โครงสร้างเส้นผมประกอบไปด้วย เกล็ดผม เนื้อผม และแกนผม ความแตกต่างของพื้นผมและเม็ดสีผมธรรมชาติ เผ่าพันธุ์เอเชีย สีผมเข้ม ยูเมลานีน สีน้ำตาล สีดำ เพิ่มความเข้มให้สีผมธรรมชาติ มีขนาดโมเลกุลใหญ่กว่าฟิโอเมลานีน แตกตัวง่ายกว่าพบได้ใกล้บริเวณขอบขอบคอร์เทกซ์ เผ่าพันธุ์ยุโรป สีผมอ่อน ฟิโอเมลานีน สีเหลือง สีแดง มีผลต่อโทนสีผมธรรมชาติ มีขนาดโมเลกุลเล็กกว่ายูเมลานีน แทรกตัวอยู่ในส่วนลึกของชั้นคอร์เทกซ์ สาเหตุที่สำคัญทำไมเราถึงเกิดผมขาว เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ไว้ อันดับแรกเลย ด้วยอายุที่เรามากขึ้นก็จะเกิดผมขาว และลำดับข้อที่สอง ทางกรรมพันธุ์หรือสรีรวิทยา ข้อที่สาม เมลาโนไซต์หยุดผลิตเมลาโทนิน และข้อที่สี่ ผมที่งอกใหม่จะมีสีขาวเท่ากับไม่มีเม็ดสี และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า การผสมของเม็ดสีที่ส่งผลให้เกิดสีเทา ดีแคช ออพติมัส ออร์แกนิค เฟส คัลเลอร์ ครีม โจทย์เดียวที่ตอบโจทย์ช่างทำผมเรื่องอะไรบ้าง ข้อแรก ลดอาการระคายเคืองระหว่างการเปลี่ยนสีผม เพราะอะไร เพราะว่าสารสกัดที่ได้จากใบมิ้นท์มะลิ จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกค้า หรือคนที่ได้ใช้เกิดอาการแสบคันบริเวณหนังศีรษะ ข้อที่สอง Triple Oil สารสกัดจากน้ำมันสามชนิด ช่วยป้องกันไม่ให้เส้นผมของคุณแห้งกรอบ และเพิ่มความสม่ำเสมอของสีผม เอ็น เอ สามหนึ่งหนึ่ง สีน้ำตาลเทาเข้มจัด เป็นตัวเดียวที่ช่วยทำให้สีผมบริเวณของคุณเรียบเนียนสีสม่ำเสมอ เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สีเทาเข้มจัดตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบสีเทา วันนี้อาจารย์เล็กขอนำเสนอ เอ็น เอ สามหนึ่งหนึ่ง เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในการทำสีบลอนด์เข้มประกายเทา การวิเคราะห์เส้นผมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเปลี่ยนสีผม สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ ข้อแรก บริเวณหนังศีรษะมีแผล มีสิ่งแปลกปลอม หรือที่เราเรียกกันว่ารังแคหรือไม่ ข้อที่สอง เม็ดสีแฝงที่อยู่ในเส้นผม ข้อที่สาม ความแข็งแรงของเส้นผม สัมผัสได้จากเกล็ดผมถูกทำลาย เคราตินในชั้นเนื้อผมหายไป และข้อสุดท้าย สีผมณปัจจุบันมีสีอะไรอยู่
แล้ววันนี้นะคะกันก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับการทำสีให้กับทางลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ บอนซาลอนอาร์ติสซิสเต็มนะคะเป็นเครามอยที่สกัดมาอย่างเข้มข้น แล้ววันนี้นะคะเทคนิคที่การจะเลือกบำรุงผมให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือการทำ stand alone นั่นเองนะคะ สัดส่วนในการผสมนี่เลยค่ะเครามอยสิบห้าซีซีและน้ำเปล่านะคะอีก สิบห้าซีซี หนึ่งต่อหนึ่ง แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เราจะทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจและอีกหนึ่งความมั่นใจนะคะ ที่จะทำให้เราทำเคมีออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริเวณไหนที่ค่อนข้างแห้งเสียนะคะ เราก็ฉีดพรมเข้าไปได้เลยค่ะ เครามอยจากทาง ดี แคช นะคะ บอนซาลอนซิสเต็มนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความมั่นใจให้กับการทำเคมีทุกครั้ง ก่อนที่จะเข้าในเรื่องของขั้นตอนการทำสีนะคะ หัวใจของการทำสีที่ช่างผมนะคะ ค่อนข้างจะวิตกกังวล การขอคลายกังวลด้วยตัวนี้เลยค่ะ Salon Artist System Keratin Pre-Spray Color ที่จะทำให้คุณหมดความกังวลในเรื่องของความเงางาม หรือว่าสีเฟดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เขาจะมีในส่วนของเครามอยที่จะเพิ่มในความเงางาม แล้วก็ป้องกันสีเฟดอีกด้วย วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ฉีดบริเวณที่เส้นผมค่อนข้างแห้งเสียของลูกค้าแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที สามารถที่จะใช้สีที่คุณต้องการ แล้วก็ลงไปที่บริเวณเส้นผมของลูกค้าได้เลยค่ะ
ตัวอาจารย์เล็กเองเนี่ยจะนำเสนอในโทนสี Ash Brown ซึ่งวันนี้สีที่ห้ามพลาดเด็ดขาดและจำเป็นอย่างยิ่งในการทำ Ash Brown นั่นก็คือ เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอใช้ในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม หรือ หนึ่ง หลอดที่คนไทยคุ้นเคยกัน เบอร์ที่สอง เอ็น เอ สามหนึ่งหนึ่ง ปริมาณที่เราใช้เราใช้ สิบห้า กรัม และที่พลาดไม่ได้เลย เติมเต็มเครามอยด์เข้าสู่เส้นผม สิบ ซีซี เคล็ดลับที่สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่ช่างทำผมควรรู้ไว้ การที่คุณใช้สีเกิน สอง เบอร์ขึ้นไป ต้องคนสีทั้งสองเบอร์ให้เป็นเนื้อเดียวกันทุกครั้ง เมื่อผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราจะเริ่มทำการป้ายสีผม อาจารย์เล็กขอแนะนำเทคนิคการลงโคนจรดปลาย เคล็ดลับการทำสีให้สม่ำเสมอ หนึ่ง ต้องลงสีให้ทั่ว สอง ต้องเกลี่ยสีให้สม่ำเสมอทุกเส้นผม เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำสี สิ่งหนึ่งที่ช่างทำผมไทยควรจะต้องรู้ไว้นั่นก็คือระยะเวลาในการทำงานของสีผมบนเส้นผม ในเคสนี้นางแบบเป็นผมเส้นเล็ก เราจะใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ช่วงจับเวลาสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลย นั่นคือการนวดสี การนวดสีนวดเพื่ออะไร ข้อแรกสำคัญที่สุด นวดเพื่อให้สีเกิดความสม่ำเสมอ และทั่วถึงทุกเส้นผม ข้อที่สอง เป็นการรีเช็ค หรือเป็นการตรวจสอบดูว่าเส้นผมเส้นนั้นได้รับสีอย่างสมบูรณ์หรือเพียงพอหรือไม่
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการล้างผมหลังจากการที่เราทำสีนะคะที่สำคัญเลยนะคะเราก็จะต้องมาเป่าไดร์นะคะเพื่อทำการเซตทรงแล้ววันนี้ค่ะเราเลือกผลิตภัณฑ์นะคะในการปกป้องเส้นผมของลูกค้านะคะด้วยผลิตภัณฑ์ ดี แคช Defender อาหารผมที่เต็มไปด้วยเคราตินและก็สารปกป้องเส้นผมลูกค้าค่ะตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะวิธีการใช้เราใช้เพียง หนึ่งถึงสอง หยดนะคะในการปกป้องแล้วก็ลูบไปที่ปลายเส้นผมของลูกค้า กลิ่นค่อนข้างหอมนะคะบอกเลยค่ะว่าจะค่อนข้างซึมเร็วมากๆเลย แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเคลือบปิดเกล็ดผมนะคะใช้ทุกครั้งหลังทำสีหรือว่าเคมีสำคัญมากๆเลยค่ะ ลูบทุกช่อแบบนี้เลยนะคะ เก็บหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้ไดร์เป่าผมเป่าไดร์ได้เลยค่ะ
ขอแนะนำเป็นไดร์ ดี แคช Next Power Alpha คิว สามพันเก้า ช่วยถนอมเส้นผมลมร้อนที่มีไอออนิก จะไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตในเส้นผม เราจะทำการเซตทรงด้วย ดี แคช Next Power Big Plate ดี สอง ความมหัศจรรย์ของ Big Plate ดี สอง ดียังไง อันดับแรกเลยนะครับ อุณหภูมิปรับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศา สอง แผ่นเพจเทปร่อนดำ แผ่นเพจเทปร่อนดำช่วยอะไร หนึ่ง จะช่วยถนอมเส้นผม เวลาเราหนีบผมจะไม่กินผมนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ไฟหรือความร้อนอยู่ที่ สองร้อยสิบ องศาเทคนิคของการม้วนนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยแบ่งผมเป็นช่อที่กำลังพอดี จากนั้นปุ๊บเสียบตัวหนีบเข้าไป แล้วก็หมุนข้อมือเบาๆ หมุนตามเกลียวที่เราต้องการความงุ้มหรือความลอนของเส้นผม แล้วก็ค่อยรูดมาปลายเบาๆ ปึ๊บ นี่นะฮะ ผมก็จะเป็นลอนเบาๆ จากนั้นก็แบ่งผมมา นะปุ๊บก็ค่อยๆหมุนตัวหนีบเบาๆอยากได้ทิศทางรอนไปทางไหน ก็แล้วแต่ข้อมือหรือจังหวะองศาที่เราหมุน อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะฮะ เราก็เสียบตัวหนีบแล้วก็หมุนข้อมือเบาๆ เล็กขออนุญาตใช้ตัว Life Ford Infinity สเปรย์จัดแต่งทรงผม กับผลงานสีสวย ดี แคช Optimus Organic Face Color Cream วันนี้เรารังสรรค์ เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สีเทาจัดกับคอลเลกชัน Ash Brown
นอกจากเทคนิคดีๆแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์การบำรุงผมนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ทุกผลิตภัณฑ์จาก ดี แคช Professional จะทำให้ทุกการทำสีผมเป็นเรื่องง่าย และได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ เราสองคนเทคนิเชียนจากบริษัท ดี แคช Professional ต้องฝากคอลเลกชันดีๆแบบนี้นะคะ Ash Brown จาก ดี แคช Optimus Organic Fresh Color Cream